เฮ้ยมึงอยากกระจายมึงอยากกระจายดิมึงอยากกระจายดิ
มานี่มานี่มานี่มาฝั่งป้ายเขียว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 
มีด้านหลังตัวนึงนุ้ย
กูปาระเบิดแล้วมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาเล่นหน้าคุกกูปาระเบิดแล้วมานี่มาหน้าคุกมาหน้าคุกมันล้มมาล้มมาเลยมาล้มมาเลย
เข้าไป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 
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสองตัว
ไอเซนเล่นอยู่ไหนเซน
ล้มข้างหลัง
ดันขึ้นไปเอาตัวรถอีกดิ
เซนเล่นหลังว่าไปนะพี่เล่นให้
ทำให้เซน
หัวทอง
ดึงศพมาเพื่อนเหลือ17ดึงศพมาดึงศพมากลางฝั่งซ้ายกลางฝั่งซ้ายฝั่งงูกลางฝั่งซ้าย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 กลางฝั่งนี้กลางฝั่งนี้
ขอบคุณบ้าเขานัดหนึ่งขอบคุณบ้าเขานัดสวย
กลับไปเขียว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 
ไปเขียวตรงไปเขียวดึงมาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
ปืนลง
ปืนลง
ลองเตะศพนะ
ถือไม้
ดึงศพมาดึงศพมา
ไม้พี่
ตาย
ข้างหลัง
ตาย
ไอ้
ดึงศพมาเลย
ดึงศพมาไปดิดึงศพมาดึงศพมา
ขวาออดี้ออดี้อ่ะ
ล้ม
หายสี่เพื่อนหายสี่ฟังกูเพื่อนหายสี่เพื่อนหายสี่
เพื่อนโดนอยู่ป้ายเขียว
จะชุบเพื่อนจะชุบเพื่อนจะชุบเพื่อน
อะไรไม่ต้องตื่นเต้นเออตี
เพื่อนในป้ายเขียวอ่ะ
มีดักดิมีดักดิมีดักดิตรงเนี้ยมีดักดิโหล
เพื่อนโดนป้ายเขียวนะ
มีหน่อยมีหน่อยโหลหลังบ้านมีหน่อยหลังบ้านมีหน่อยเพื่อนหลังบ้านมีหน่อย
เออมีดักดิมีดักดิมีดักดิ
ชุบเพื่อน
โฮมมาซับดิโฮมมาซับดิโฮมมาซับดิกูซับไม่โดนอ่ะ
กลับมาหลังบ้านนี้กลับมาหลังบ้านหน่อยดิกลับมาหลังบ้านหน่อยดิ
กดไปสองแล้ว
มีสามดิ
ไอ้เหี้ยหัวไม่รู้
เอามีดักดิเอามีดักดิเอามีดักมีดัก เหลือจะเราหน่อยย้ายศพหน่อยย้ายศพมาตรงกลางถนนนะ ศพมากลางถนนหน่อยเพื่อนเพื่อนย้ายศพมากลางถนนหน่อยเพื่อน
สอรี่
เฮ้ยมืออย่าว่างมืออย่าว่างคนนำมืออย่าว่าง
เอาเด้อ
ย้ายศพมามืออย่าว่างมืออย่าว่าง
กูแก้ให้ไหมปืนมันตายมันตาย
ดึงศพมากลางถนนอย่าให้มันมาจุ่ม
กูกดโดนจบ
โอ้สาระเลมาแล้วพี่มาแล้วน้อง ไปเอา
ชูเพื่อนหน่อยดิชูเพื่อนหน่อยดิเราชูเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยมึงชุบซ้ำกันไม่คุยอ่ะ เฮ้ยมึงชุบคนเดียวกันปะเนี่ย
มาน้อยนะ
ไม่คุยกันนะ
กลับไปไหวนะไหวนะไหวแล้วน้องคือแล้วน้องกระจอกตายเฮียมาดิมาดิ
มันบอกโหโดนหมดเลยมันบอกโหโดนหมดเลย
ไม่เกี่ยวอะไรน้องไอ้เนี่ย
ไอ้สัตว์คุยอะไรวะไอ้โง่
ตอนแรกมึงน่าจะกลับมาหลังบ้านเร็วกว่านี้นะเว้ยไอ้สัตว์มึงไปตีอยู่ตรงกลางทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันหัวพิเศษนะตีไม่ค่อยแตกไอ้เหี้ยน่ะ
เอาถึงสอบบอกมือมาสวย
เชื่อพี่น้องมอบเพื่อน
มันดึงนี้พี่ลิศ
โทษทีไหลไปไหนอ่ะไป
ช่วยเพื่อนดิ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 ตรงนี้ช่วยเพื่อนดิ ช่วยเพื่อนหน่อยตีเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยตี
นี่ไม่มีหัวให้กูตีเลยคุย ว่าอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อนตายไม่ชุบอ่ะเฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนเนี่ย
หน่อยตรงบ้านเราช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนเราตายเยอะ
ปิดมันช้าจังอ่ะเฮ้ยดึงศพมาสิดึงศพมาสิดึงศพมา
แล้วศพมากลางถนนเอามีดปิดหน้าเนี่ยน้อง
เฮียเดี๋ยวไม่กี่ตัวเอง
ไม่ได้เล่นเลยโดนเพื่อนตี3 รอบแล้วไอ้เหี้ย
เบอร์ดีเบอร์ดีเบอร์ที่นี่ดิเบอร์ดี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 ตายเนี่ยตายเนี่ยสัตว์
ไฟดิ
มันกลางไปเบิร์ดหรอก
ตายแล้วส่งมากลางไฟดิเพื่อน
ทะลุทะลุ
ตาเลยไม่ไหวแล้วน้องเชื่อพี่เหอะน้องยอมเหอะ วินเนี้ย
ไอ้กันน้อง
ซ้ำก่อนซ้ำตอนตัวหมอกตัวหมอกยังไม่ตายตัวหมอกยังไม่
เอาเลยพี่
ไม่ต้องมับศพนะไม่ต้องมับศพนะไม่ต้องมับศพไม่ต้องมับศพนะ
ไม่ออกมาคุยก่อนเมื่อกี้มัน มึงน่าจะกลับมาเร็วกว่านี้
ไปซ่อมรถก่อนซ่อมรถ
ไปซ่อมรถออกไป ออกไปรถกูคันไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ย
มึงจะรถจอดก็เดี๋ยว
อุลพี่ไหนอะอุลพี่ไหน
บ้านมัน
มึงขับอะไร
1737 1737น้อง
ไหนวะ
ฮัลโหลกูเห็นแก๊งเวทูคายถือขวดครึ่งไฟไล่ปิดตัวชุบ
นู่นปะสีดำปะ
มานะมานะแป๊บนึงรอใจเย็นเดี๋ยวกูใช้ระเบิดให้ค่อยปาไปก่อนปาไปก่อน
เสียแบบพี่
ไปอะไรเนี่ยนี่ไม่โดนนะโปงต้องรอมันก็เข้ามาใกล้ๆก่อนนะ
ดูแล้วกูดูแล้ว
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
เฮ้ยไฟแล้วบอกด้วยนะไฟแล้วบอกด้วยนะ
เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนได้ได้
ใจเย็นใจเย็นกูรู้อยู่ว่าต้องทำอะไรยังไงเดี๋ยวมันวิ่งมาเดี๋ยวมันก็โดนกูปาแบบดิจิตอลไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพามึงบวกใช่ปะรอไปนึงน้อง
ดิจิตอลเลย
เออรอมาเดี๋ยวกูปาระเบิดแบบดิจิตอลรอไปนึง
ตรงเนี้ย
ชิงเหรอเพื่อนปาชิงเหรอ
เออจังหวะวิ่งมาจังหวะวิ่งมาเหี้ยถ้ามันไม่วิ่งมันก็โดนกูดิใจเย็นน้อง
ยิง
ยังไม่ไฟเลยยังไม่ไฟเลย
โดเข้ามาเลยโดเข้ามาเลยหยอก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 
ไม่นะมึงอย่าเล่นอย่างนั้นอ่ะไฟหน้ามึงยิงให้มันล้มหมดแล้วก็เข้าเลย
ก็ได้เหมือนกันก็ได้
มาเดิน
ไอ้โดโดมาไอ้โดไอ้โดพอมาเลยไอ้โดพอมาเลย
ไปกัดไป
ไอ้โดพอมาเลยออกมาเลย
ก็เลยชุบก็เลยถึง
แม่งเห็น
เดี๋ยวกูปาระเบิดให้
กูบอกแล้วต้องชนก่อนไอ้เหี้ย
ไม่มึงเจ็บเข้านะมันจะล้มเยอะไม่รอ มาล้มเข้า
เล่นเอาเลย
เซนอย่าเพิ่งเผลอตัวเซนอย่าเพิ่งเผลอตัว
ขึ้นมาครับเพื่อน
เขาปาระเบิดมาเขาปาระเบิดมาค้ำหน่อยขึ้นมาค้ำหน่อยขึ้นมาค้ำหน่อยขึ้นมาค้ำหน่อยปาระเบิดมาเพื่อนตายเพื่อนตาย
เอา
เพื่อนตายเพื่อนตายเดี๋ยวตายหยิบศพมา
ล้มล้มล้ม
ตู้ศพเลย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 
เซนปิดมุมไว้เซนปิดมุมไว้
กูโดนมุมกูโดนมุมหลังว่าดึงมาดึงมาดึงมาเพื่อนหายสามเพื่อนหายสามดึงมาดึงมาหลังว่า
ซุบซุบซุบ
มามีสองศพสามศพ
มา
สนับ
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนล้มเยอะดังขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อยดังขึ้นไปช่วยเพื่อนหน่อย
หน่อยชุบหน่อย เอ๊ะต่อศพกูไปหน่อยเฮ้ยดึงศพมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันไปดิข้างหน้ามึงจะดันไปทำไมมึงกลับมาดิข้างหน้ามึงเติมตรงกลาง มึงจะดันไปทำไมเติมตรงกลางเล่นตรงกลางแน่น
ขึ้นมาเติมตรงกลางหน่อยขึ้นมาเติมตรงกลางหน่อยเร็ว
อย่าดันสูงอย่าดันสูงไหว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 มันตายเยอะมันตายเยอะ
ไอ้โด
เล่นเล่นตัวยืนวิลลี่
ปืนเห็นปืนมาปืนขวาปืนมาล้มปืนมาล้มซ้ำหน่อยซ้ำปืนหน่อยซ้ำปืนหน่อย
ก่อนดิเฮ้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะฟังกูชุบเพื่อนชุบเพื่อน
นี่เพื่อนพูดปะเนี่ย
ตรงกลางมึง
โอ้กูโดนตีหลังหัวโอ้ยเฮียปืนแม่งล้มพอดีเฮียเปลี่ยนมีดอยู่
ศพหน่อยดิเฮ้ย
ไม่มีใครเอาศพกูเลยเพื่อน
ใครจะยืนตี
ไม่มีใครเอาศพกูเลย ไว้
ไอ้กูชูเพื่อนอยู่ยิงให้กูนะหนึ่งนี้
มาไฟกลาง
เติมกลางเติมกลางหน่อยเติมกลางหน่อยเพื่อน เล่นชินชีนเว้ย หลังบ้านเปลี่ยนมีดเลยหลังบ้านเปลี่ยนมีดเลย
อะไรมึงไอ้สัตว์อะไรมึงอะไรมึง
ปืนตาย
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหายสี่เพื่อนหายสี่เอาเพื่อนหน่อย
ตายปืนตาย
ตายดิเหี้ย
เพื่อนหลังบ้านนะคนนึงเพื่อนหลังบ้านนะคนนึง
โอ้ยโดนยิงไม่พักเลยเว้ยเฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงนี้เพื่อนตายตรงนี้เพื่อนตายตรงนี้คนนึงเอาเพื่อนหน่อยไอ้แซฟไอ้แซฟเอาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนตายคนนึงเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวควาย
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย เอาเพื่อนหน่อย
ทำตัวเป็นคนอ่อนแอทำตัว
กูเสือกฟังเฮียโปด้วยแหละบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลยมันต้องรอชนก่อนเลย
คนเว้ยไอ้เหี้ย
หัวทิ่มเลยหวย
เอ้ยมึงจะถือไม้ก็ดิ
สัตว์ไอ้เหี้ยมานั่งฟัง
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
ชุบเจนายชุบเจนายชุบน้องกูขึ้นมาหน่อยชุบน้องขึ้นมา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 
เออหนึ่งไม้ได้ละแรงอ่ะ จัดเลยว่ะ
ชุบน้องขึ้นมาชุบน้องขึ้นมา
ปิดตัวช่วยปิดตัวช่วย
จัดหน่อยเจนาย
อะไรวะ
เสียงพี่วิลลี่น่ากลัวจัดเลย
โอ้
กูไม่ตายเลยไฟ
โดนไม้เพื่อน
กูไม่ตายเลย ผมชุบพี่วิลลี่ไปสองรอบเฮ้ยจอนเป็นที่อะไรอ่ะ
ออกเลยจ้า ออกเลยนะจ้า
มามามาเอ้ยเอ้ยวิลลี่วิลลี่
ใครอ่ะ
กับเพื่อนดิยิงดิ
เพื่อนเล่นแล้วนะ
ไปเลยกูปาระเบิดให้กูปาระเบิดให้ไปเลยไปเลย กูปาไม่กูปาระเบิดให้รอแป๊บรอแป๊บกูปาระเบิดให้แล้วรอ
มาเขาเด้งมาเอเซฟเอเซฟเขาเด้ง
ล้ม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 ตีตีตี
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิไหวลอยเฮียเสร็จแล้วเลยน้อง
ตาย
ตายสไปสไป
หลังสุดเลยตัวเล็กยิงหน้า
มันต้องทะลุไปนะเว้ยเล่นตรงกลาง
โอ้ย ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยกูอยู่ตรงกลางกูอยู่ตรงกลางขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
ไหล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 ตรงกลาง
ไหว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 
ให้กูเองกูอาศัยเอง
ไม่ได้ศพเลยนะ
เอากูหน่อยเพื่อนเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนไปเพื่อนอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อย แม่งกูหลุดมาตรงกลางเว้ยเฮีย กูปาระเบิดอย่างสวยเลย
ได้ศพสองศพหลังบ้านได้สองศพเอง
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ลงแปลกนะเอซลงแปลกนะสวยนะสวยนะเอซลงแปลกมากรอบเนี้ย สวยนะ สวยนะเอซลงแปลกมากนะ ฮบ ใช่ ใช่โอ้เรียบร้อยตาย
ช่วยได้ทำไหน
สวยเรียบร้อยเอซสวยว่ะ สวย
ช่วยกันศพหน่อยช่วยกันศพหน่อยถ้ามึงว่างเฮ้ย
หนึ่งศพหน่อยหนึ่งศพหน่อยหนึ่งศพหน่อย
ทะลุมาทะลุมาทะลุมา
ก็ระดับหนึ่งนะครับน้อง
ก็ระดับหนึ่ง ห่วยเรียบร้อยเฮียสวยจัด
เราได้เราได้เราได้เยอะมากศพเราเยอะมากเราได้เราได้
ไหวเปล่าเบเบ้เบเบ้ไหวเปล่าไหวเปล่า
ฟังกูฟังกูมึงโฟกัสศพมึงเฮ้ยหลังบ้านเล่นมีดหน่อยนะหลังบ้านมึงเล่นมีดหน่อยหลังบ้านมึงเล่นมีดหน่อยหลังบ้านมึงเล่นมีดหน่อยฟังกู
เอ้ยไปชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ สามดีสามดีสามดี
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ลงมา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 
บ้านมึงเยอะบ้านมึงเยอะฟังกูศพบ้านมึงเยอะมาก ไปแยกกระจายน้องชาย ก็ได้ดับเหรอ นี่ดอกก็ได้ดับเหรอน้อง
กิ๊กกิ้ว
เฮ้ยฟังหลังบ้านมึงพอดิมึงกลับไปดิ
สวยสวยสวย
ไม่ได้พี่ศพเยอะศพเยอะ ผมหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ติดชิว ติดชิวมันเกินไงโดนมันด่าหน่อยจะได้มีแรงเล่น ต้องให้มันด่าเยอะกว่านี้นะไอ้โทโดนไปละทีนึง
คนระดับสุดท้ายก็นอนเหมือนเดิมละ
กระจอกไอ้ควายข้องควายกูเปล่าไอ้เหี้ยโง่ไอ้
สวย
เลี้ยงอย่างกากเลยไอ้ควาย
สวยสวยเติมไฟให้น้องกูที สวยสวยสวยเติมไฟให้น้องกูที สวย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 นี่แหละไอสัตว์แม่งกูนั่งฟังมานานแล้วยี่โคตรเปื่อยเลย นี่แหละ
ใช่ปะผมน้ำผมคมหลังบ้าน
ด่าอีกมาด่าอีกมาด่าอีกมาเติมไฟให้หน่อย มาเติมไฟให้ด่วนเลย ไอโทโดนอีโมปุ๊บโดนด่าเลยโทกูบอกละรอบนี้เพื่อนกูเอาจริง แต่เมื่อกี้ลงไปเรื่อยครับมันติดเล่นไงมันลงไปเรื่อยลงไปมั่วไปซั่วโดน EMP หลุดบ้างอะไรบ้างลงกัญชาบ้าง แต่ดีละ ให้แม่งโดนด่ามาหน่อยจะได้ตื่นกัน แม่งชิลเกิน
ไอ้มึงเงียบจริงเหรอในวอลมึงก็พูดก็ได้ดิมึงจะเอาคันไหนมึงก็พูดเลยดิเหี้ยอะไรเป็นส้นตีนอะไรกันเนี่ย
ม่วงอะไรแค่ม่วงอะไรแค่ม่วงตรงกูอะไรแค่ม่วง
ไปเด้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 
เพื่อนตกรถ
เหี้ยปากของควายเหรอวะ
ตกรถนะตกรถนะ
เพื่อนมาตรง
ไปลงตรงเพื่อนตกรถดิไปลงตรงเพื่อนไปลงตรงเพื่อนพี่ กูจะเตรียมระเบิดไปลงตรงเพื่อน จอดลงตรงเพื่อน
ไม่มึงลงมันยังไม่ลงใจเย็นใจเอามึงลงไปก่อนมึงลงไปก่อน
ใช่กูจะวางระเบิด
ไม่ไอ้โปแค่ไอ้โปแค่ไอ้โปแค่ไอ้โป
ลงหมดแล้วขึ้นไม่ได้
เพื่อนลงกันหมดแล้วนะ
มันลงตรงข้ามมึงแน่เตรียมมาลงตรงข้ามมึงแน่เตรียมนะเดี๋ยวกูปาระเบิดให้ค่อยๆเล่นค่อยๆเข้า
หลังบ้านมันลงหลังบ้านนะตอนไฟเนี่ยระวังเลยนะ
ปืนเนี่ยคันเทาตรงสแตนนะ
มันแซนด์วิชนะ
ไอ้มึงที่ชนอยู่ระวังเป็นตัวหลุดนะชนแบบพอดีพอดีอะ ระวังมึงจะเป็นตัวหลุด
มันแบบมัน
มันหลุดไปแล้วไอ้เพื่อนตกเอ้ยตามไปช่วยเพื่อนนี่ตามไปช่วยเพื่อนแล้วกูบอกแล้วเพื่อนหลุด
ไม่ต้อง
โอเคมา
มาลง
ชนดิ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 
ไอ้เพื่อนมันอยู่ทางขวาขวามือนะ
เอาดิ
กูปาระเบิดไม่มึงรอไม่ไปชนกลุ่มใหญ่ไปชนกลุ่มใหญ่มันจะล้มไปดิไปดิไปดิ
ได้ใจหลอยสัตว์ได้ใจอะไรเลยหรอควยอะไรได้ใจหลอยเหี้ย
มาดึงศพมาดึงศพมา
สัตว์
ไป เอาเพื่อนเอาหน่อยเอาเพื่อนหน่อย เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อน ไม่ใช่ยืมมาหน่อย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 
เพื่อนดิ
ไปมันเห็นปืนเปล่าเห็นปืนเปล่า
กระจอยเนาะ
ชูเพื่อนดิมึงชูเพื่อนดิมึงชูเพื่อนดิ
เพื่อนตามรถเพื่อน
เอาขาสองคนที่เอาขา
ชูเพื่อนก่อนดิ
กำแพงสองคนปืนกำแพงสองคน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่กืนลงสวยลงสวยอยู่ ลงสวยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ลี่ระวังเพื่อนสวยลี่ สวยมากลี่ เฮ้ยลี่ทำอะไรลี่ลี่
จ่อยเนาะ
ลี่ทำอะไรลี่
จ่อยเนาะ
สวย สวย เล่นไปแบ่งเล่นแบ่งชุบ
ชุบเพื่อนรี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 เพื่อนเอามันไปกัน
แบ่งเล่นแบ่งชุบสวย
ชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อนก่อนดิ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
เต็มบอเต็มบอเต็ม
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนฟังกูชุบเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงศพมาไอ้สัตว์มึงดูศพมา
ชุบพี่เด
แล้วมึงรอดที่แปดแล้ว
กระจอก
ศพมาขวา ศพมาขวา
ล้มอีกมึงดันไปคนนึงไปเอาศพเพื่อนได้
ไปไหนมาศพมาขวา
พวกวายสัตว์ฮะมึงแอคกับครัวเลยไอ้กับครัวอะไรไอ้กับครัวอะไรไอ้ตัดไอ้กับครัวอะไร
ดูศพมาหน่อยเพื่อนดูศพมาดูศพมา ศพมาดูศพมา
เฮ้ยควายอัจฉริยะเร็ว
หน่อยดูศพมาดูศพ
โอ้โหโดนเพื่อนกูเรียบร้อย
แล้วไปเติมไฟ
แล้ว
ครัวอะไรเรือการครัวอะไรแก๊งมึงมีการครัวอะไรมึงก็ตอบกูอีกปะมึงจะร้อยไฟ
บอกว่าไอ้น้องมึงสมองไปเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยควายไอ้จ่อชนะละชนะละเหี้ยควายเล่นเป็นอย่างโง่
ไม่ด่ามาด่าดิมาด่าดิก่อนที่สภาจะมาด่าดิมาด่าก่อนที่สภาจะมา
ไอ้เหี้ยตัวฟอร์มสตาร์ทาวไอ้เหี้ยฟอร์มคนมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยกาวไอ้เหี้ยกาวมึงไอ้เหี้ยควายเสือมึงไอ้สมชื่อมึงไอ้เหี้ยควายไอ้ตัวฟอร์มสตาร์ทาวไอ้น้องไอ้ควาย
<laughs>
จ่อยก็จ่อยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยควาย
ครับอ๋อครับ
ไปเล่นมาดาวรถไอ้เหี้ย
โอ้พี่พี่
ดาวรถ
เพื่อนมาเล่นมาดาวรถเลย
ว่าไงว่าไง
ผมให้มันไม้เดียวเลย
เตียงลงจากหูฟังแฟนกูมองหน้าเลย แฟนกูมอง
แหม่ไม่โด
มึงฟังกูดีสภามาเราหยุดเลยเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวดาวมันลดเว้ยมันเล่นเอาดาวลงแรงอยู่
เป็นเอโอเอโอเกมเอ้ย
ผมให้มันไม้เดียวเลยตัวปืนหลังบ้าน
พี่จะไม่บูทไม่แตะ
เดี๋ยวผมมันโดนผมยิงตีน
ไม่แต่เมื่อกี้มึงเอาปืนมันช้าอยู่นะเกือบโดนนะเหลือ13
ไม่เจอตัวหนึ่ง
ใจกูแป้วเลย
ไม่แต่ตอนเพื่อนเหลือน้อยวิลลี่มึงเปิดไปเลยโอเมก้า
มันเปิดไปแล้วไม่เห็นหรอเปิดไปต้นเหลือหนึ่งอะที่นึงเหมือนหนึ่ง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ขอได้หน่อยมา
สวย
เฮ้ยอีกวินหน้าขอชนะนะกูปาระเบิดสวยทุกเกมเลยกูเหลือลูกสุดท้ายละกูเหลือลูกสุดท้ายละจะวินสุดท้ายเราจะไม่ได้ใช้
มี
ไปถึงเหลือระเบิดเหรอ
ไม่ระเบิดเหลืออยู่
ให้โฮมหน่อยโฮมอยู่ไหนอะ
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงไงวินหน้าขอคินจะใช้วีละลูกให้เฉย
เลข
ไม่จะแบบไอ้เหี้ยเป็นแบบพ่อพระเอากดดีไว้ไอ้กล่องซ่อมไว้เขาไอ้เหี้ย ไม่ขับโซ่
ไม่ทำไม
เอาไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มีไม่เห็นวงว่ะ
เออไม่เห็นวงเมื่อกี้นี้เข้ามาก็เลยงงว่าให้แม่รถพังได้ไง
เออมันพังได้ไงอ่ะก็กูเลยจะเอากล่องซ่อมมาให้เนี่ยก็กูไม่เห็นวงเนี่ย
เออวงอยู่ไหนวะ
แต่ละคนแม่งพ่อพระแม่ง
ขอของซ่อมหน่อย
พร้อมยังเอาเข้ามา
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปหา position เล่นเลย
คนเล่นไม่มีความสุขเลย
เขามานะเขามารอนะเห็นรถ
มันมีคันเดียว ยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าใจเย็นเบรกก่อน
เดี๋ยวว่าลืมเลยป่ะลืมเลยป่ะ
เอาไปละเอาเลย
ลือนะกูลือนะ
เอาปะโดนมาดิ
ไม่มีที่เล่นอ่ะ
พี่หน่อยพี่ดิพี่ดิพี่ดิต้องเอา
เข้าไป
ลงมาอีกที
นะกูไปนะกูไปนะกูไปนะ
เพื่อนทำแต่เพื่อนทำ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
มาดิมาเนี่ยมาเนี่ยตรงนี้ไม่อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปมันล้มไป
กูมาแล้วดูสมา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 เพื่อนตายเพื่อนตายดูสมาดูสมาเพื่อนตายเพื่อนตายเดินดูสมาดึงเพื่อนตายเดินดูสมาดูสมาเพื่อนตายเดินเพื่อนตายเดินดูศพดูศพ
มาดูศพมาด้วยดูศพมาด้วย
เอาสอง
เจนายตาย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 เจนายดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบ
เอาอีกปืนลำขวา
ตายเยอะจัดตายเยอะจัดเลยมันตายเยอะมากช่วยเพื่อนหน่อยมันตายเยอะมาก
ตรงกลางเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาตรงกลาง
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
เอาเพื่อนมาชุบ
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยASAP ASAP ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มัน15แล้ว15แล้ว
ควายอะไร
ดึงศพไปหลังบ้าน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 ฟังกูดิดึงศพไปหลังบ้าน
ควายอะไร
เพื่อนดีมึงดู
ดึงศพนี้ดึงศพนี้ดึงศพนี้ศพมันจะจับเลยตรงกลางเนี่ยดึงศพนี้อุลุดำเนี่ย
เพื่อนก่อนนี้
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเพชรดีปัจจระยะมาดึงมา
มาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา17 17 17
เอาไหวยะกืน
ตายหมดไอ้เหี้ยโดนกูหมด
มึงเรียกแค่ตรงกลาง
โอ้
โง่ไอ้สัตว์ดึงศพมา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 
ปืนไอ้เหี้ย
ได้กลับมา
ร้องที่อยู่ในมือไม่เสียธรรมดาแก้วคนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นต
ากากจริงน้องกากจริงกากจริง
โง่จัดไอ้เหี้ย
โอ้ยน้องสาว
เจนายเจนายกายการลิวด่าเลยน้อง
มันจะลงมามันจะลงมาเอามาเนี่ยมันจะลงไปเอามาเนี่ยเอามาเนี่ยมันจะลงมาจะลงมาไม่เนี่ยไม่เนี่ยสัตว์ยี่ลงโง่เนี่ย
จะโดนยิงเอามีดมันหน่อยดิมีดฮัลโหลปืนอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยเหลือปืนจับมันๆหน่อยดิเฮ้ยจับแข็งๆหน่อยเว้ยปืนอ่ะจับแข็งๆหน่อยดิมึงจับปืนแข็งแล้วดิมึงจับปืนแข็งแล้วดิปืนแข็งแล้วดิโดน
เซนรอบูทไปเซนรอบูทภาษาไม่ตัดรอบูท
ไอ้ยังว่าควาย
ผมไม่แข็งจะไว้สัตว์
เอาดิให้มันชุบดิให้มันชุบ
เออตายได้ตายสัตว์หัวไม่แข็งชิบหาย
ไอ้ควายบ้านไกลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลยสมชื่อไอ้เหี้ยควายเด็กกระจอกไอ้เหี้ยตัวเสือตัวโง่ตัวกากกับมึงไอ้เด็กกระจอกไอ้เด็กเหี้ยมาใหม่เขาเจอกูไปฝึกมาใหม่
มึงมั่นใจเหรอโง่ไอ้สัตว์โง่
เลยเหี้ยแก๊งมึงอ่ะ
เหี้ยหัวเขียวอยู่ไหนวะมึงบอกดีเหรอไอ้สัตว์
โฟจัดโอโฟ
เล่นเหี้ยกับควาย
พอแล้ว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 
พอกูบอกให้พอ
ใครเราบทสวดเลยอ่ะ
รถไปแล้ว
ไปรีของกันนะเอดีเหลือ2
ไปปรับอะไรแล้วเด้อ
เดี๋ยวไว้
ไปออกไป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 รอไปรอที่เดิมบอลส้ม เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอขี่ออกจาก EP กัน โอ้พังพังโอ้เกือบพัง ไปรอบอลส้มนะใครซ่อมเสร็จ
ไปเข้าเลยครับเหลืออีก2 นาที อยู่ไหมครับเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยครับเสียเวลาเข้ามาเลย
จบก่อนลี ดีนะจะประมาทนะ
มันเข้ามาแล้วนะมันเข้ามาแล้วนะมันเข้ามาแล้วนะไอ้
ชนไป
ใจเย็นใจเย็น
เฮียวิลลี่ตกใจหมด
มาชนอะไรนะ
เปิดดิเปิดดิเปิดดิเปิดมาก่อนอย่าให้มันเปิดเฮ้ย
ไอ้วิลลี่ไปหาวาง EMP วิลลี่กูจะใช้ระเบิด หาวาง EMP ดิกูจะวางใช้ระเบิด
เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้วิลลี่ลงแล้วมาลงนี้ไอ้วิลลี่ลงแล้วไอ้วิลลี่ลงแล้ว
มาที่เดิมกลับมาบ้านเราที่เดิมกลับมาบ้านเราที่เดิม
อะไรของ
ไม่เซ็ตบ้านมัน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 
เฮ้ยมึงฟังมึงฟังมึงฟังเล่นดิตรงกลางเล่นดิเล่นดิกูวางระเบิดไปแล้ว ล้มหมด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 เล่นดิไอ้แซมขึ้นไปเล่นไอ้แซมขึ้นไปเล่นตรงกลางไอ้แซมขึ้นไปเล่นตรงกลางมันล้มหมดเลย มันเยอะนะตรงกลางมันอยู่เยอะตรงกลางมันยืนเยอะเพื่อนหายเพื่อนหาย
ตายตายตายมาตัวยืนก่อนเลยตัวยืนก่อนเลยตัวยืนก่อนเข้ามาได้
โอ้ย ว่าไม่ล้มเลยว่าไม่ล้มเลย
มันตายมันตายตาย
โอ้เดี๋ยวเพื่อนตีไอ้สัตว์เอ้ย
ต่อศพกูหน่อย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 ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปต่อศพกูหน่อยต่อศพกูหน่อย
บ้านเขาไปบ้านเขาเว้ยไปบ้านเขาบอสบ้านเขา
เฮียอะไรมึงไอ้ควาย
โอ้เรียบร้อยแพ้ไอ้สัตว์เรียบร้อย เรียบร้อยแพ้ไม่แพ้นะยังนะยังนะยังยังยัง
มึงหันหลังมาเลยเจอลิทราชพวกกูดิเฮีย
ลีฮาร่าเฮียอะไรมึงเอาก่อนเถอะตอนนี้ ไม่มีใครอุ้มกูเลย ไม่อุ้มกูเลยไม่อุ้มกูเลย ไม่อุ้มกูเลยเออเว้ย
ข้างหลังหน่อยดิ
เอากูหน่อยเว้ยเพื่อน เฮ้ยเรียบร้อยวิลลี่โดนยิงฟรีเรียบร้อยทะลุมาตายหมดเลย เสียเวลาปะเนี่ยเฮีย
ทะลุทะลุทะลุ
กล้ามีตัวแหลมมาพี่เว้นเอานะเอานะ
ปืนเราไปไหนหมดวะ
เฮ้ยทะลุขึ้นมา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 หน่วยกู
โอ้เรียบร้อยวิลลี่ตาย
เฮียหมดแล้วเลย
เรียบร้อยวิลลี่ตายโอ้เรียบร้อยพอตายพอตายทีละคนปืนเขายืนยิงหมดเลย ปืนเขายืนยิงฟรีหมดเลยหายหมดแล้วปืนเราหายหมดแล้วเรียบร้อย
ศพนี้ดึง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 ศพนี้
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็รู้ขำไหมอ่ะเดี๋ยวก็รู้คุยขำไหมอ่ะไอ้เหี้ย
ไหนตัดไหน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 มึงอะไหนมึงทำไม่ได้ให้สัตว์
เกิดแล้วน้องเกิดแล้ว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 ค่อยๆเล่น
ไอ้ควายไอ้กระจอก โดนกูเคี้ยหลังอ่านโดนกูเคี้ยหลังอ่านที่หมา
เฮ้ยเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปเอาปืนเอาปืนมาดิปืนมาดิปืนมาดิ
โดนกูเคี้ยหลังอ่านแน่เลยเคี้ยหาเหี้ยควายไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยบินดิน้องเนี่ยบินดิสัตว์แหกขอดึงมินได้ป่ะหาเด็กเคี้ยขอดึงอยู่ได้ป่ะให้เป็นกระจอก หลีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้น้องหลีเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยทุยไอ้เหี้ยขอจุงจมูกหน่อยเลยไอ้สัตว์ขอจุงจมูก
ปืนเอาปืนนี้เอาปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้เอามีไล่ปืนนี้มีไล่ปืนนี้มีไล่ปืนนี้สวยสวยเอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนมึงต้องเอาปืนไปมึงต้องเอาปืนไปมึงต้องเอาปืนไปที่อื่นมึงต้องเอาปืนไปที่อื่นเอาปืนไปที่อื่น
ขอจุงจมูก
อ๋อไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะเหี้ยแม่งกากจังวะ
ไอ้กระจอกขอจุงจมูกได้ป้าเด็กเหี้ยขอจุงจมูกได้ป้าเหี้ยหมาอานเหี้ยทุยไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยทุย เอาลึ่งเหรอลึ่งเหรอเหี้ยหัวชมพูไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้พวกเหี้ยอะไรวะพวกเหี้ยอะไรวะไอ้ควายพวกเหี้ยอะไรหนาวน่ารำคาญชิบหายเลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยน่ารำคาญชิบหายเลยควายไอ้ควายพวกเหี้ยน่ารำคาญชิบหายเลยเหี้ยพูดเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยของงามเลยเหี้ย
พูดเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยโคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย
มึงมันคุย
ตาย
เหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
รีบข้ามเกิน
ไอ้กระจอกมึงเหี้ยอะไรเนี่ยหัวยิงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้กูทำไอ้กูแพ้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกรีดให้หูสั่นหรอไอ้สัตว์
เจอนักรบลุงพอเลยเจอนักรบลุงพอเลย
พอแล้ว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 มาแล้วโคตรกาก
พอสภามาเดี๋ยวโดนสั่งตัดแต้ม
เอ้ยเมื่อกี้ต้องให้ผลงานหน่วยดิจิทัลพวกกูนะไอ้สัตว์
ลื้อฟังเลยครับหลัง
เกือบโดนนะ
ไม่กูนึกว่าโดนแล้วกลางไฟหายหมดหันกลับมาแม่งส้มบึมเลยสัตว์
กู
ส้มคลองเมือง
กูนึกว่ากูจะไม่ได้เล่นแล้วกูโดนเพื่อนตีเพื่อนชุบกูไม่ขึ้นนี่ดีนะไอ้วิลลี่วิ่งมา
ไอ้เซนอยู่โคตรนานนะหลังบ้านมึงคิดดูดิ
เมื่อกี้กูทำนายอนาคตแล้วไฟกลางเราเสียไงกูเลยทำหน่วย5 5 5 5ดิจิทัลขึ้นมา
ไฟกลางเสียเนี่ยถ้ามึง
พี่ตุ๋นมาเอาผมไม่ลงเว้ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มึงฟังกูนะเมื่อกี้ปืนเรา3คนได้เปลี่ยนไม้เล่นทุกคนอะ หลัง
ใช่เหรอเปลี่ยนไม้เล่นหมดเลยเหรอ
เอาอะไรอ่ะ
หลุดจัด เฮียชนะได้ไงวะ
อย่าลืมนะฝ่ายลง story อย่าลืมนะฝ่าย
ขออี
ไม่
หน่วยไอ้ก๊อตอยู่ไหมก๊อตไอ้ลอยอยู่ไหมขึ้นบอกมันจัดหน่อยบอกมันจัดหน่อย ขออนิเมะนะขออนิเมะนะขออนิเมะนะ
ช่างภาพช่างภาพ
ขออนิเมะหน่อยขออนิเมะนะรอบนี้
ผีเข้าประตูไปยังอะผีเข้าประตูอะ
โอ้พี่ฤทธิ์กูไปเลยเว้ย
ไอ้ฤทธิ์ไอ้เหี้ยฤทธิ์เสร็จมันไปเลยเหรอ
โดมอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้กูบอกเลยนะไอ้เฮียเต็นเอาตัวรอดอย่างดีอะ
โคตรนานเลย
พี่มันอยู่ไหนอยู่ไหนพี่
อยู่ในอุโมงค์อ่ะมารับหน่อย
เซนกลับมาแล้วเซน
ไหนพี่ชาย
มีหน่วยอ้อมครับอยู่ๆมันก็อ้อมมา ตอนแรกไม่มีนะ สงสัยมันไปทำอะไรไม่รู้
พวกมึงรู้ว่า เมื่อตอนที่มึงโดนกลืนอะกลางไฟอะกลางไฟพวกเหลือ3 คนอะที่เหลือพวกกูกำลังวิ่งเข้า
มึงรู้ไหมเมื่อกี้มึงไม่มีปืนเลยนะไม่มีแต่เซนตัวเดียวเลยนะ
เห็นเป็นกิ้งกิ้งอะไรอยู่ไหมกะ
ผมคุกวงนัวรออยู่
กิ้งกิ้งกุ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 ้งกิ้ง
อะไรอ่ะ
ไม่ด่าเลยเนี่ยกูว่าน่าจะมีสาวอยู่ในแก๊งนั้นอ่ะ
ไอเคโทรมาบอกหวานเงียบไอเคอะเมื่อกี้เบอร์ไอเค
พี่กลัวไหมผมถามจริงเลย
กลัวเขาไอ้ควาย
กลัวเหรอโอ้กลัวเมียไว้ก่อน
ไม่ด่าไม่ด่าด่าแต่เพื่อนไอ้สัตว์ด่าแต่เพื่อนด่าแต่น้องแต่พอคนอื่นไม่ด่าไอ้เหี้ย
จริงครับ
เดี๋ยวหน่วยกูมายืนรับดาวหน้าอกหน้าสภานะ เดี๋ยวติดดาวให้ก่อน
ตกใจหมดเลยเฮียหน่วยที่คาร่าเมื่อกี้เฮีย
อ้อมมาหลังบ้านเฉย
ไม่ด่าเลยสักคำ
มาไงวะตกใจหมดเลย
ใครเลี้ยวไม่เลี้ยว
มึงสองมาตรฐานเหรอวะไอ้ควาย
ว่าหน่อย
เขาบอกน่ะ
บอกผมไม่มางานร้านเลยด้วยเนี่ย
กูไม่ด่าวะช็อตไหนวะ
ไม่ได้ยินเสียงด่านะได้ยินแต่เสียง อย่าง
ไอสัตว์แล้วกูตะโกนไม่ได้อะมึงคิดสภาพโดนยิงกดอยู่กลางไฟหน้าไอ้เหี้ยศพโปโลเลยกูบอกเฮ้ยหน่วยนี้มันขึ้นมาหน่วยนี้ขึ้นมาหน่วยนี้
ก็ไม่รู้ของมึงอ่ะ
สรุปพรุ่งนี้เล่นต่อนะพรุ่งนี้
ใช่ใช่พรุ่งนี้เล่นต่อเลย
คุยรอเลยปะล่ะ
แต่เขาจะเอาไฟตรงเฉยๆนะไม่ปืน
ได้ไม่ติด
ชอบเลยอย่างนี้
ไฟตรงก็เมื่อวานจำได้ไหมเล่นกันยังไงอ่ะ
โหดนะจอมแก่นเขาโหดนะไฟตรงอ่ะ
ไม่แหละฟาเต้ไง
ไอ้เหี้ยเราก็ไม่ได้กา
ก็วัดดีก็วัดดีล้อเฮียอะไร วัดดีล้อเฮียอะไรวัดดี วัดได้อ่ะ มึงติดต่อใครดิเพื่อนเดี๋ยวคุยรีต่อกันแล้ว บอกเขามาคุยรี
จอมแก่นมาสภาเลยก็ได้ครับ อ๋องั้น ได้ airdrop ได้ไหม airdrop ได้ไหม โอเคครับใช่ครับ ครับโอเคครับ สภาคุยเลยได้ไหมครับ
ได้ครับมาเคลียร์กันเลยครับมีอะไรคุยกันไหม
ก็คำพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ขอโทษด้วยครับเป็นอารมณ์เกมครับ
ขอโทษเหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ
อันนี้สภาเข้าไปห้ามออกวะเนี่ยดื้อกันวะนี่
ออกครับออกครับไม่มีอะไรใช่ไหมครับออก
ครับผม
มาเคลียร์เงินได้เลย
ให้ดีอะไรครับ
ไอ้สภาสองคู่นี้เขาพูดเชื่อฟังเปล่าเขาปั๊บกัน ไม่หยุดเปล่า
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่มีนะครับนิดหน่อยคือตรงไหนครับ
ได้
เสาแดงครับ
นิดนึง
อ๋อนั่นบอกน้องแล้วครับนิดเดียวครับแต่ไฟอื่นออกตลอด
สงสัยน้องไม่เห็นสภาน้อยเกิน
เอาโปรเทคไหม
เอาครับเอซเอาครับ
ไม่ใช่กูแพ้ดิแพ้เอา
พาไปลี่
เอา
เดี๋ยวไป
นิดเดียวครับพูดครั้งที่3ถึง
พี่ต้าครับผมได้อันนี้ครับ
แจกเพื่อนๆนะไปแจกไปแจกเพื่อนๆนะอย่าอมนะ
สี่ดาว ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่ต้าให้อะไรครับพี่ต้องบอกอันนี้เดี๋ยวมันอม
ไอ้พี่ต้าให้ skin เทเลทับบี้มาเดี๋ยวทำกิจกรรมแก๊งแล้วก็ใครได้ก็อันนี้ใช่
เฮ้ย
เอรับโปรเทคใช่ไหม
พี่โดจะ
เอโปรเทคไหมครับรับโอเคครับเรียบร้อยครับแยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายเลยครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ
กูจะไปแล้วกูไปรันชีตโกละ
ใครเอาไปรถใครนี่ อย่าลืมเก็บด้วยเนี่ยจอดไว้ในสภา